強さの高みへ。ライド威圧怪人ダークフェイス、ジェネレーションゾーン解放。さあひれ伏せ、メガコロニー最強たる暴虐怪人ダークフェイスの前に。スキル発動、ドロージェネレーション。
สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับช่องเซเลตแล้วอยู่กับเกมกาซโลนี่ครับผมแล้วก็เราก็มาอยู่กับใน ClanFight Challenge ของเมกาโคนี่เองเป็นครั้งแรกครับผมนะที่ clan เมกาโคนี่ผมมาเป็นอีเวนต์ใน ภาคจีนนี่เองครับผมนะ ซึ่งก็มีตัวละครอย่างกัปสุโซสเกะครับผมนะเป็นใช่แค่นี้ผมนะที่เราให้เล่นในอีเวนต์นี้กันนั่นเอง ก่อนที่ไปรีวิวนะผมก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ด้วยนะผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไป รับชมเลยนะผมที่เล่นนี่ทางนี้นะผมนะก็ ใช้ตัวอีเวนต์นะผมนะซึ่งตัวอีเวนต์ก็หาจากการเล่น Character Fight นะผมนะในการใช้ stamina ผมในการเล่น Character Fight นั่นเองครับผม ซึ่งเราก็จะได้เหรียญ medal มาจากการเล่นอีเวนต์นะผมนะก็นำไป แลกไอเทมผมนะในร้านค้านี่ก็มีการจัดอันดับแล้วก็ผมนะ ตาม แต้มที่เราได้เองครับผมนะเราก็ได้ ของรางวัลของผมนะหลังจบอีเวนต์นั่นเอง boost skin นะครับผมนะจะได้แค่แต้มคูณ 1.5 ผมนะแต่เราใช้ boost skin นั่นเองผมนะซึ่งก็จะมีวันเวลาที่กำหนดนะผมนะว่าแต่ละ skin เนี่ยใช้ได้วันไหนนั่นเองเราเจอแบ็ควันเริ่มนะครับผมนะเราก็ได้แต้มคูณ3ผมนะหลังจากเอาชนะแบ็ควันเริ่มนั่นเองการใช้ตัวสคริปต์นะครับผมนะ ซึ่งเราก็ยังสามารถใช้ตัวสคริปต์ได้เหมือนเดิม ซึ่งแต่ถ้าผมที่ไปดูแล้วเหมือนมันจะต้องใช้ ตัวเว้นใช้ด้วยนี้ครับผมนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามัน บั๊กหรือเปล่าหรือว่าระบบเขาเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าในการใช้ตัวสคริปต์นี้ในการเล่นต่อไปนี่ซึ่งในผมถ้าเกิดเราเลเวลของ แกไปเต็มนี่ผมนะเราก็จะปลดล็อก stage ไปเรื่อยผมนะเราก็จะ เจอผมบอสของอีเวนต์นั่นเอง แล้วก็มาดูที่ boost skin นะผมนะครั้งนี้ผมนะมี4ตัวละครผมมาก็มีชิโนโนเมะโอมนะมีซาโตรุมีฮิโรกิแล้วก็มีริวซูนะผมนะ ซึ่งก็มีวันเวลาที่กำหนดผมในการใช้ boost skin นั่นเองครับผมนะ แล้วก็ภารกิจประจำวันนะผมนะ อีเวนต์แรกผมนะชนะ5ครั้งก็10ครั้งผมนะเราก็ได้ เหรียญ medal มารวมกัน 3,600 ต่อวันเลยนั่นเองครับผมนะ ซึ่งก็นำให้เล่นวัน10ครั้งต่อวันนั่นเองครับผมนะก็มาที่ time limited กันบ้างนะผมนะ ซึ่งมันก็จะมี ไปถึง stage ที่15ผมแล้วก็จะได้ตั๋วตามนี้ครับผมนะแล้วก็ stage 20จะได้เลนสลีปของลายของ Darkface นั่นเองครับผมถ้าเกิดเราเจอแบ็กแวนกาโร่นะผมนะ5ครั้ง10ครั้งครับผมนะก็จะได้ตัวสคริปต์มาเองดูที่ร้านค้าวินนะของผมนะ สิ่งนะครับก็จะมีการ์ดในระดับต่างๆเลยนะครับผมนะ ซึ่งระดับ GR ผมนะ จะใช้อยู่ที่ 30,000ผมนะลด 50% เหลือ 15,000นั่นเองครับผมนะ สำหรับที่ว่าแรกก็ 3,000นะผมนะลด 50% เหลือ 1,500เองครับผมนะ แล้วก็ระดับ double rare ใช้ที่ 600ผมนะ ระดับ rare ใช้ที่ 60นะผมนะ แล้วระดับ common ใช้ที่ 30นั่นเองครับผมนะ ของว่าอย่างอื่นก็จะมีแรกด้วยผมนะ ก็เป็นสลีปไลน์ Darkface ตัวผมนะ เกรดซีเองผมนะ ก็จะเป็นลาย ของบอมซิเซอร์ผมนะ เป็นคริเข้าฐานเอง ก็ยังมีซองการ์ดแรกด้วยผมนะ ก็จะเป็น ลายของเรนี่ผมนะ ของ GT08 ได้เลยนั่นเอง แล้วก็สามารถนำมาแลกสู่สคริปต์ได้นะผมนะ เราดูสกิลการ์ดก้างนะผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก GR ของนี้กันเลยผมนะ เราจะเป็น New World Mutant Deity Dark Face นี่ผมนะ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับ keyword ใหม่ผมนะ ก็คือ keyword Dark Device เองผมนะ ซึ่ง Dark Device ก็คือ เมื่อ rear guard ผมนะที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับอยู่นี้ผมนะ อยู่ในสภาพ rest ทั้งหมดผมนะ ก็เราก็จะได้สถานะ Dark Device เองผมนะ ก็เป็นสกิลผมนะ Dark Device ในงั้น turn ผมนะ counter blast หนึ่ง งั้นก็ใน G Zone หนึ่งใบ แล้วก็เลือก rear guard ของฝั่งตรงข้ามผมนะ ตามจำนวนตัวเองที่งั้นใน G Zone ผมนะ แล้วก็มีพลังบวก 5,000ตามจำนวน rear guard ที่ถูกเลือกของผมนะ แล้วก็ rear guard ที่ถูกเลือกนั้นได้รับความสามารถนะผมนะ อยู่นี้ ไม่สามารถ intercept ได้แล้วก็ไม่สามารถเป็นค่า cost ให้เอฟเฟกของการ์ดได้ ฟอสเปียร์มิวแทนเดตี้ซันบิเทิล จีเบก2มิตีฮิตแวนการ์ดคาราบัส2จีโบสนาบาร์พาไลแวนการ์ดของฝั่งตรงข้าม ไวทันสเปียร์มิวแทนพาสเปีย เมื่อดูช่องแวนการ์ด rest rear guard ฝั่งตรงข้ามทั้งหมด และถ้าฝั่งตรงข้ามมี การ์ด3ใบมากกว่าที่อยู่ในสภาพ rest จั่วการ์ดหนึ่งใบ และยึดพลังบวก 5,000 จนจบ turn รอเลสมิวแทนเดตี้ออฟทิรันดอส GB2 วันนี้ลงช่องแวนการ์ด counter blast 2ที่การ์ดมือหนึ่งใบ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ normal call การ์ดลงช่อง rear guard ที่มี unit อยู่ได้จนจบ turn ต่อไป Antimony Dating Mutant Dark Face ที่ช่องแวนการ์ด GB2 เมื่อจบ turn ของคุณสามารถ soul blast 2และฝั่งตรงข้าม ต้อง counter blast 2เมื่อ rear guard ของฝั่งตรงข้ามลงสนาม ถ้าไม่จ่าย cost rest unit นั้นที่2เมื่อยีทำการ stride counter blast 1พาราในการฝั่งตรงข้าม2ใบ และ unit เหล่านั้นรับความสามารถ เมื่อจบ turn ฝั่งตรงข้ามได้จั่วการ์ดหนึ่งใบก็อี3ใน turn ที่ช่องแวนการ์ดบวกพลัง 3,000 Hexagon Mutant Honeycomb Queen ช่อง rear guard จีเบก1 Dark Device มินี่บูทฮิตแวนการ์ด soul blast 1นำนี้กลับขึ้นมือ Dazzling Mutant Deity Hospital วันนี้โจมตี hit Vanguard soul blast หนึ่งแห่งการใน G Zone หนึ่งใบ เลือกพาไล rear guard หนึ่งใบ ในคอลัมน์หน้าหลังในแถวเดียวกัน อาแรงมิวแทน ซังกิราฟา สกิล Vanguard rear guard วันนี้โจมตี hit Vanguard ถ้า Vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่ากิราฟา คาราบาหนึ่งพาไล rear guard ของฝั่งข้ามหนึ่งใบ และยินได้รับความสามารถ จนเธอไปของฝั่งตรงข้าม เก๋มาถูก retire ได้ rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบซึ่งเป็นท้ายจากแถวหลัง พานิสแต็ก ที่ช่อง rear guard จะไปดึงดาร์กดีไว้ เมื่อลง ถ้าเป็นการคุณเป็นเกรด3สูงกว่ามีคำว่าดาร์กเฟสที่พลังบวก 2,000 จบ turn เลือกพาไล rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ และยืนนั้นได้รับความสามารถ เมื่อจบ turn ฝั่งตรงข้ามได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ วิดไดเวอร์ Vanguard rear guard เมื่อลง soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่งพา rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ และอยู่นั้นสูญเสีย intercept จบ turn รอแคนลาฟเต้ มีช่อง rear guard จีเบกหนึ่งดาร์กดีไว้ เมื่อเริ่มต้น main phase คุณเข้าที่ชาร์จหนึ่ง ที่สองเมื่อนี้ ลงสนาม ถ้า Vanguard คุณเป็นเกรดสามสูงที่มีคำว่าดาร์กเฟสอยู่ในความสามารถต้านทาน จบ turn ต่อไปของฝ่ายตรงข้าม และเลือก rear guard ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ไม่สามารถ intercept ได้จนจบ turn ซิสช็อตมิวแทนบอมซิสเตอร์ ช่อง rear guard เพื่อเป็นการมีคำว่าดาร์กเฟสของคุณโจมตีนำนี้เข้า soul จั่วการ์ดใบพลังบวก 5,000คำว่าใน trigger zone เมื่อ damage check เป็นการ์ดใบนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ Sky Slicing Landy General Superior Mantis ช่อง rear guard rear guard ดาร์กดีไว้เมื่อนี้ลง counter blast หนึ่งพา rear guard ของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ ที่สองช่อง rear guard จีเบกหนึ่ง ดาร์กดีไว้ เมื่อนี้ลงพา rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ เดสปอร์ตมิวแทนอารี แอนโทนิเนต ช่อง rear guard จีเบกหนึ่งดาร์กดีไว้ เมื่อนี้โจมตี Vanguard counter blast หนึ่งมีพลังบวก 2,000 จำจำนวน rear guard แถวเดียวตั้งเดียวกันจนการต่อสู้ ที่สองบนช่อง Vanguard soul blast หนึ่ง counter blast หนึ่งดูการ์ด5ใบบนสุด หาการ์ดที่มีความสามารถดาร์กดีไว้หนึ่งใบขึ้นมือ ลองฮอนฮันเตอร์ช่อง Vanguard rear guard นี่ลงสนาม counter blast หนึ่งพา rear guard ของข้ามหนึ่งใบ และอยู่นั้นมันสามารถ intercept ได้จนจบ turn ชามิงมิวแทนสวิตค็อกเทล ช่อง rear guard จีเบกหนึ่ง วันนี้ถูก boost และโจมตี Vanguard counter blast หนึ่งพา rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ และอยู่นั้นได้รับความสามารถ เมื่อจบ turn ฝั่งตรงข้ามได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อาแรงมิวแทน กากิราฟา ถ้า vanguard คุณเป็นกิราฟ้าคาราบาลหนึ่งนี้พลังบวก 2,000 จบ turn และ rest rear guard ของตรงข้าม1ใบ และความสามารถจากบนมือ ถ้า vanguard คุณเป็นลาวามิวแทนกิราฟ้าทิ้งการ์ดใบนี้ และ ride คูป้ามิวแทนกิราฟ้าจาก deck เอิร์ธดิมเมอร์ อยู่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่ง เมื่อจบ turn คุณ ถ้า vanguard ของฝั่งตรงข้ามมี rear guard 3ใบที่ถูก paralyze อยู่นำนี้ก็เข้ากองการ์ดจั่วการ์ด2ใบ ยังแอคคูซีฟชิมบัก อยู่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่งนำนี้เข้า soul เลือกภายใน rear guard ฝั่งตรงข้าม1ใบ และอยู่นั่นสูญเสีย intercept จนจบ turn ชิลฮูดคอมมาน โรสเบิร์ก อยู่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่งดาร์กดีไว้นำนี้เข้า soul rear guard ของฝั่งตรงข้าม1ใบได้รับความสามารถจนจบ turn ต่อไป อยู่นั้นไม่สามารถ intercept ได้ และจะไม่สามารถเป็นค่าครองให้ความสามารถของการ์ดได้ ยู2และยูนี้เลือก rest rear guard ฝั่งตรงข้าม1ใบ บัสเตอร์แมนทิสอยู่ช่อง rear guard จีเบกหนึ่งใน turn คุณ ถ้ายูนิตของตรงข้ามอยู่ในสภาพ rest ทั้งหมดนี้รับพลังบวก 3,000 ชัยคลิกสเต็กเกิลมิวแทน อยู่ช่อง vanguard rear guard จิ ดักดีไว้ ใน turn คุณนี้ได้รับพลังบวก 2,000 ไอรอนฟิส มิวแทน โรลี่โพลี ใน turn ของฝั่งตรงข้ามนี้พลังบวก 5,000 เมกาโคนี่แบทเทอร์ดี ซิสเตอร์ฟิงเจอร์ อยู่ช่อง rear guard โคนี่นีบูท rear guard ของฝั่งตรงข้ามอยู่ในสภาพ rest ทั้งหมดยีรับพลังบวก 2,000 จนการต่อสู้ สกาเลเวนอม ชุดการ์ดดาร์กดีไว เมื่อลงสนามยีรับพลังบวก 2,000 ตามจำนวน rear guard ของฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในใกล้ไม่กับยืนนี้จนจบ turn โอเคครับและนั่นก็คือการรีวิวของผมนะทั้งหมดในอีเวนต์ของ การเล่นเมกาโคนี่เองครับผมนะ ซึ่งถ้าใครที่รอ clan อีเวนต์อยู่ก็อยากทำก็สามารถทำเลยครับผมนะ ซึ่ง ก็เป็นยังไงครับผมนะกับเมกาโคนี่ผมนะที่มาพร้อม keyword มาอย่าง Dark Device นี่ครับผมนะ ที่ต้องมี rear guard ผมนะที่อยู่ในสภาพ rest ในคอลัมน์เดียวกันนะผมนะซึ่งก็สำหรับแคนอีเวนต์เมกาโคนี่ก็มาพร้อมกับเรียกว่าการตัด intercept ตัวผมนะที่ค่อนข้างเยอะครับผมนะ ซึ่งทำก็สามารถทำให้แคนเมกาโคนี่ก็สามารถ เรียกว่าขึ้นมาอยู่ในระดับที่เก่งขึ้นได้นั่นเองครับผมนะ ซึ่งถ้าใครที่ชอบนี้ก็ฝากกดแชร์กดติดตามผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับการรีวิวการเล่นของเมกาโคนี่ในครั้งนี้ขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบใหม่คลิปหน้า